เจาะลึกละคุงชา สร้างแบรนด์ชานมให้คนจำ ลุยขายแฟรนไชส์ทั่วประเทศ ละคุงชา แฟรนไชส์เครื่องดื่มชานมไข่มุก ที่มีจุดเด่นในตัวเองชัดเจน ได้พัฒนารูปแบบการลงทุน พัฒนาสินค้าให้ตอบโจทย์ความต้องการของทุกคนได้อย่างดี ทุกวันนี้มีการขยายสาขาทั่วประเทศรวมกว่า 52 แห่ง และคาดว่าในปี 2566 นี้จะมีการขยายสาขาทั่วประเทศอีกจำนวนมาก ทำไมต้องชื่อละคุงชา ชื่อละคุงชาเป็นภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าชาแรคคูน ซึ่งแน่นอนว่าการสร้างแบรนด์ให้คนจดจำเป็นโจทย์แรกที่ต้องนึกถึง เพราะปัจจุบันธุรกิจร้านชานมไข่มุกมีการเติบโตอย่างมากในแต่ละปี มีผู้ประกอบการรายใหม่ทยอยเข้าสู่ตลาดนี้ไม่น้อย ดังนั้นการตั้งชื่อแบรนด์ให้แตกต่างอย่างสร้างสรรค์และการพัฒนาโลโก้ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร คือประตูสู่ความสำเร็จอย่างแรก สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องคุณภาพสินค้าที่ต้องใส่ใจเป็นอย่างมาก โดยวัตถุดิบที่เน้นชานำเข้าจากไต้หวัน รวมถึงการพัฒนาเมนูเครื่องดื่มให้มีเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างชัดเจน รวม 3 จุดเด่น ละคุงชา แฟรนไชส์ขายดี การันตีว่าทำจริงรวย การตัดสินใจเลือกลงทุนแฟรนไชส์ใดๆก็ตาม เรามักไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ยิ่งเป็นการเลือกลงทุนกับแฟรนไชส์ชานมไข่มุก ยิ่งตัดสินใจได้ยาก แต่งานนี้เราขอจัดมาให้กับ 3 จุดเด่นของละคุงชาที่ตอบโจทย์ความต้องการได้แน่นอน 1. ลงทุนน้อย คืนทุนไว กำไรเร็ว คำนี้เป็นสิ่งที่พูดง่ายทำยาก แต่ละคุงชาเข้าใจทุกความต้องการของคนที่อยากลงทุน จึงได้มีแพ็กเกจลงทุนให้เลือกได้หลากหลาย เริ่มต้นแค่ 39,900 บาท มีการฝึกอบรมให้ก่อนเปิดร้าน สอนเทคนิคการขาย อุปกรณ์พร้อมเปิดร้านตามแพ็กเกจที่เลือก วัตถุดิบเบื้องต้นสำหรับเปิดร้าน สอนสูตรทุกเมนู สามารถคืนทุนได้ภายใน 2-5 เดือน ขึ้นอยู่กับทำเลเป็นสำคัญ 2. กำไรดีเฉลี่ย 50-70% ต่อแก้ว การบริหารจัดการวัตถุดิบที่ใครไม่มีประสบการณ์เปิดร้านก็อาจทุนหายกำไรหด แต่ถ้าลงทุนกับละคุงชา ผลตอบแทนดีมาก กำไรเฉลี่ย 50-70% ต่อแก้ว ยิ่งมีทำเลดี ยิ่งขายดี บางทีรายได้อาจจะดียิ่งกว่าการทำงานประจำอีกด้วย 3. แบรนด์จำง่าย ขยายสาขาไม่ยาก ด้วยการสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่ชัดเจน สะดุดหูสะดุดตาลูกค้าเป็นอย่างดี มีความแตกต่างจากแบรนด์อื่น ยิ่งมีการตลาดโซเชียลก็ยิ่งตอกย้ำให้คนจำแบรนด์ได้มากขึ้น ขั้นตอนเบื้องต้นในการลงทุนดังนี้ ผู้สนใจลงทุนต้องแจ้งพื้นที่หรือแชร์ location เพื่อให้ทีมงานได้ตรวจทำเลว่ามีความเหมาะสมกับการเปิดร้านหรือไม่ เลือกแพ็กเกจที่ต้องการสมัคร โดยมี 4 แพ็กเกจ คือ ไซส์ S 39,900 บาท ไซส์ M 69,900 บาท ไซส์ L 89,900 บาท ไซส์ XL 669,900 บาท นัดทำสัญญาพร้อมเรียนชงเครื่องดื่มเมนูต่างๆ และชำระค่าแฟรนไชส์พร้อมแจ้งการชำระเงิน และคุณชาจะจัดส่งอุปกรณ์และวัตถุดิบต่างๆ ให้ภายใน 7 วัน เคาน์เตอร์ผลิตจะจัดส่งภายใน 15 วัน เริ่มเปิดร้านโดยสามารถปรึกษากับทีมงานได้ตลอดเวลาพร้อมดูแลอย่างใกล้ชิด ตั้งเป้าขยายสาขา 100 แห่งในปี 2566 ถือว่าเป็นอีกแฟรนไชส์ที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาเพียงแค่ 2 ปี ในการมีสาขากว่า 52 แห่ง มีทั้งที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าและตามชุมชน ใกล้โรงเรียน โรงงาน ย่านออฟฟิศ ซึ่งแต่ละสาขาต่างประสบความสำเร็จในการสร้างยอดขายได้เป็นอย่างดี ถือได้ว่าเป็นการทำงานอย่างมีระบบ และผ่านการวางแผนมาเป็นอย่างดี โดยตั้งเป้าว่าจะขยายสาขาได้ถึง 100 แห่งภายในปี 2566
thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187